ไม่มีใครเกิดมารู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอ ไม่มีใครเกิดมาเป็นซึมเศร้า ขี้กังวล เครียดง่าย เหนื่อยง่าย มันมีเหตุผล มันมีเหตุผลว่าทำไมคนเราถึงไม่มีความสุข ทำไมเราถึงมีปัญหาในความสัมพันธ์ ทำไมแทนที่เราจะสร้างฝันของเราให้เป็นจริง เราต้องตื่นเช้าออกไปสร้างฝันของคนอื่น มันมีเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมเราถึงติดอยู่ในจุดจุดนี้ แล้วไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านี้ ทั้งที่ศักยภาพเรามีเหลือล้น มันเป็นเพราะ trauma กับ social conditioning trauma คือแผลทางใจ มนุษย์เราทุกคนเนี่ยมีเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้เราเชื่อว่าเราดีไม่พอ เราไม่มีค่า เราน่าอาย คุณอาจจะถูกเพื่อนหัวเราะในห้องเรียน คุณอาจจะพลัดหลงจากพ่อแม่ในห้างสรรพสินค้า ที่บ้านคุณอาจจะมีปัญหา พ่อแม่คุณอาจจะหย่ากัน ทุกคนมีประเด็นในใจที่ไม่เคยได้รับการรักษา บวกกับสิ่งที่เราโดนปลูกฝัง ความเชื่อที่ตัวเราหรือว่าคนรอบข้างเราอาจจะป้อนให้กับเราว่าเราไม่ฉลาด เราทำไม่ได้ เราดีไม่พอ เสร็จแล้วเราก็ใช้ชีวิตหวังว่าถ้าเราออกไปทำอย่างนี้ ถ้าเราเรียนได้เกรดอย่างนี้ได้งานอย่างนี้มีหน้าตาในสังคมแบบนี้ เราจะรู้สึก happy คนจะเริ่มรักเรา ตัวอย่างมีให้เห็นมากมาย ดาราที่เขาออกมาบอกว่าเขาเป็นซึมเศร้า นักธุรกิจเศรษฐีคนที่มีอำนาจมีเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พอ เพราะว่าของนอกกายเนี่ยไม่สามารถเติมเต็มช่องว่างในใจได้ แต่ปัญหาคือสังคมเราไม่เคยสอน สังคมเราไม่เคยสอนวิธี process emotion ถ้าเราโกรธเครียดเสียใจ เราต้องทำยังไง เราต้องเก็บมันไว้หรือว่าเราปล่อยมันออกไปได้ เรื่องราวในอดีตต่างๆเนี่ยที่มันเป็นประเด็นในใจเราอะโรงเรียนไม่เคยสอนพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงกับมัน แล้วเราก็แบกสัมภาระพวกนี้ตั้งแต่เด็กจนวัยรุ่นจนเราโตเป็นผู้ใหญ่อะสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่ทริกเกอร์เราสิ่งที่ทำให้เราโกรธทุกอย่างยังอยู่กับเราหมดเลยตั้งแต่เด็กจนโตสำหรับคนที่มีพ่อแม่ที่เข้าใจเรื่องพวกนี้พ่อแม่ที่ตอบรับอารมณ์ได้ก็ถือว่าโชคดีมากแต่สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่อย่าร้องไห้นะห้ามอ่อนแอนะหรือไม่เขาก็ไม่สนไม่มีเวลาให้แผลทางใจเนี่ยเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบมากเราอาจจะโดนดุทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดเราเป็นเด็กไม่ดีเสร็จแล้วเราก็กดอารมณ์ตัวเองลงไปหลายคนตอนเด็กๆพูดเก่งกล้าแสดงออกโตมาก็เงียบซึมไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงของเราเองออกมาไม่สามารถได้ในสิ่งที่ใจเขาต้องการ แล้วก็เนี่ยแหละคือที่มาของสังคมเรา สังคมที่เต็มไปด้วยคนไม่มีความสุข สังคมที่ลูกหลายคนมองหน้าพ่อแม่ไม่ติด สังคมที่ขาดความมั่นใจ ใช้ชีวิตให้จบไปวันๆ ทุกคนที่ยังมีปมอยู่อะแล้วไม่เคยทำอะไรกับมันนะก็จะรู้สึกขาด รู้สึกว่าตัวเองไม่ครบ เสร็จแล้วเราก็จะออกไปดิ้นรนกับชีวิต ก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองรู้สึกไม่ขาด เราอาจจะไล่ตามไล่จีบคนบางคน เราอาจจะพยายามเรียนให้ดีให้พ่อแม่ชม มีงานให้เพื่อนให้คนรอบตัวเราเห็นค่าเรา เราไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้อะ ชีวิตเราก็ทุกข์ แล้วชีวิตเราก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ อาจจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์ กลับบ้านมาเล่นมือถือดูทีวีจนสลบ ตื่นเช้ามาต้องฝืนตัวเอง ออกไปทำอีก วันหยุดอาจจะออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน มันก็จะวนลูปไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมาสงสัยว่า เอ๊ะ เราขาดอะไรไป ทำมาขนาดนี้แล้วยังรู้สึกดีไม่พอ ทำไมเรารู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่าเลย ทำไมชีวิตเราเศร้าขนาดนี้วะ การทำงานภายในนอกจากมันจะปลดสัมภาระพวกนี้ออกไปแล้ว มันยังเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเรา การทำงานภายในหรือ inner work คือขบวนการทางจิตวิทยาที่สามารถหาและขจัดต้นเหตุ พัฒนาและรักษาความรู้สึกเรื้อรัง หรือเรื่องที่เป็นประเด็นในใจมานานหลายปี มันเป็นศาสตร์ที่มีมานานแล้วและกำลังได้รับความนิยมขึ้นเรื่อยๆ ในซีรีส์ดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือ HBO เวลาที่เราเห็นตัวละครมี flashback นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หรือบางครั้งเกิดเหตุการณ์ trigger ทำให้เขากลับเข้าไปคุยกับตัวเองหรือคนสำคัญในอดีตอะพวกนี้คือ inner work ผมเห็นสมัยนี้มีเกือบทุกเรื่องเลย ถ้าใครที่นึกออกว่าผมพูดถึงอะไรอยู่อะบอกผมในคอมเมนต์ได้ คือการที่ตัวละครหรือคนคนหนึ่งอะจะพัฒนาหรือก้าวข้ามอะไรบางอย่าง เขาจะต้องกลับไป resolve หรือว่าแก้ประเด็นสำคัญในจิตใต้สำนึก และเมื่อเขาทำสำเร็จอะเขาก็จะกลับออกมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น แล้วก็อันเนี้ยผมไม่ได้โฆษณาอะไรที่ผมไม่รู้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมทำกับ client ที่มาหาผม คือ inner work อาจจะเรียกว่าเป็นจิตบำบัดชนิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ความต่างของจิตบำบัดที่เน้นการพูดคุยกับคนที่ทำ inner work เป็นไม่ว่าจะเป็นนักบำบัดโค้ชหรือว่าอาจารย์ ความต่างคือความลึกของความรู้สึกและความชัดเจนของฉากที่เรากลับเข้าไปเห็น ฉากที่ตอนเด็กๆเราไปประสบมาเรื่องต่างๆที่ยังมีผลกับเราทุกวันนี้เวลาเราทำ inner work อะคือเราจะกลับไปทำความเข้าใจใหม่ เราจะสามารถเปลี่ยนความหมายที่เราให้กับเหตุการณ์ในวันนั้น เพื่อที่จะปลดปล่อยมันออกไป อันนี้คือการแก้ที่ต้นเหตุ หลายๆอย่างที่คนพึ่งอยู่ทุกวันนี้มันคือการบรรเทา เช่น การดื่มเหล้าหรือการทานยานอนหลับ พวกนี้เป็นการแก้ปลายเหตุ ก็เป้าหมายของวิดีโอนี้คือผมอยากให้คนไทยเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่าเมื่อคนเข้าใจว่าปัญหาหลายอย่างในชีวิตอ่ะจะจบได้เมื่อเราเริ่มแก้ที่ต้นเหตุอ่ะ ถ้าคนเข้าใจเรื่องนี้ความสุขกับคุณภาพชีวิตของคนทั้งประเทศอ่ะจะเปลี่ยนทันทีเลย อันนี้คือการพัฒนาตัวเองที่แท้จริง เหตุผลที่คุณไม่มีความสุขอ่ะเพราะว่าลึกๆคุณอ่ะรู้ว่าชีวิตตัวเองอ่ะดีกว่านี้ได้ คุณรู้ว่ามันยังมีศักยภาพในตัวคุณอ่ะที่คุณยังไม่ได้สัมผัสเข้าไปอ่ะมีอยู่อีกเยอะมาก คุณอาจจะมีความรักที่ดีกว่านี้ได้ มีงานที่คุณชอบกว่านี้ได้ มีไลฟ์สไตล์ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณรู้อยู่แก่ใจ และการที่บางคนอาจจะพยายามกดมันลงไปหรือว่าพยายามไม่ทำในสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่รู้ว่าถ้าเราทำเรื่องนี้แล้วชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอน อันนี้ก็เป็นผลจาก trauma กับ social conditioning มันคือเรื่องของความเชื่อมั่นไง เราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เชื่อมั่นในโชคชะตาของเรา เราคิดว่าให้เราพยายามไปแค่ไหนเราก็อาจจะแพ้อยู่ดี อาจจะ fail อยู่ดี เพราะว่าในอดีตอะเราเคยผิดหวัง ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ว่าจะจากเพื่อนพ่อแม่หรือ เรื่องต่างๆในชีวิตอะ เพราะฉะนั้นการทำงานภายในการพัฒนาตัวเองอะ มันก็จะทำให้คุณหลุดออกจากโหมดออกจาก pattern พวกนี้สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้ผมอยากให้เช็คดูกล่องด้านล่าง ผมจะแนบลิงก์คู่มือการทำงานภายใน พร้อมกับอธิบายขั้นตอนขบวนการทั้งหมดเลยครับ ชีวิตหลังจากที่คุณเข้าใจเรื่องพวกนี้หมดแล้วอ่ะมันก็จะสบายๆไม่ต้องสู้กับอะไร ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลสักเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้แหละครับ สุดท้ายผมอยากฝากคนที่ชอบ content ของผมก็สามารถไลค์แชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ส่วนคนที่อยากจะใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น อยากจะเข้าใจสถานการณ์ตัวเองมากขึ้น ผมอยากแนะนำให้ดูวิดีโอนี้ มันจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็นั่นแหละทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น